สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พามาเบิ่งไก่น้อยครับ ไก่น้อยสมาชิก ลูกเทพ ปีหน้าครับ รอเบิ่งว่าสิ ได้เชียร์บ่ครับ ครับ เออ กำลังเป็นตารักครับ อยู่เทิงกรงอนุบาลก็มีครับ ตรงทางนี้ก็มีครับ ตัวนี้ครับนี่ ที่มาจากฟาร์มเอจีเพิ่นครับตัวนี้ เลี้ยงไปครับพี่น้อง คันตัวใดบ่คือก็ มีเส้นทางทุก ทุกตัวนะครับเนาะ มีเส้นทางทุกตัว เลี้ยงไว้ครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ วิธีป้องกันโรคครับช่วงหน้าฝน ก็ต้องมีการทำวัคซีน มีวิตามินละลายน้ำ ครับ ก็ยา ปฏิชีวนะผสมน้ำไว้ครับ วิตามินก็ อาทิตย์หนึ่งกินจักสองเที่ยก็ได้ครับ ใส่ ใส่ผสมน้ำไว้ก็สองมื้อครับสองมื้อต้องต้องเปลี่ยนออกครับ เพราะว่าถ้ากินบ่หมด ยาสิบูดครับ เลี้ยงแบบ ธรรมชาติครับเลี้ยงแบบบ้านบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ